สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับ แนวทางคลิปนี้เป็นสูตรหลักหน่วยบนแบบสามตัว เป็นสูตรเดิมที่ เอฟ ซี ทำเข้ามาในคลิปนี้ผมจะมาคำนวณให้ดูกันเป็นแนวทาง งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาครับ สูตรนี้คำนวณได้ หกเจ็ดแปด ผลรางวัล ออก เก้าเจ็ดแปด ครับ สูตรนี้ มาสองตัวเลยครับ เข้าที่สิบหน่วยนะครับ เลขดินที่เข้าหลักหน่วยคือเลขดินแปดครับ เข้าที่เลขนี้นะครับ มาที่ตำหลักหน่วยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่ ยี่สิบสอง นะครับ นี่คือสูตรระยะยาวนะครับ ปักหลักหน่วยยังไม่พลาดเลยนะครับ แบบสามตัวนะครับ สูตรที่ได้แปดเจ็ดศูนย์นี้ผมลงมาให้แล้วนะครับ ใครที่ตามอยู่ในสูตรนี้ ก็ย้อนไปดูกันได้นะครับ จะมีอยู่ในคลิปก่อนนั้นนะครับ ในส่วนนี้ที่เห็นคือเป็นสูตรเด่นบนนะที่ยังเดินอยู่นะครับ ก็จะมีสามสูตรนะครับ สูตรที่หลุดคือหลักร้อยครับ สูตรเก่านะสูตรหลักร้อยสูตรนี้ครับได้เจ็ดแปดศูนย์นะครับ ซึ่งมันเข้าตัวเด่นนะครับหลุดจากหลักร้อยไปครับ หลังจากที่เข้ามา ยี่สิบสองงวดนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมาทำสูตรใหม่ให้ดูกันนะครับสำหรับแนวทางหลักร้อยครับ สูตรที่ยังเดินอยู่คือจะเป็นสามสูตรนี้นะครับ สูตรหลักสิบ แบบคู่คี่ นะครับเด่นสองตัวนะครับ ซึ่งมีอยู่สองสูตรนะครับ แบบสองแบบสองตัวมีอยู่สองสูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปแยกให้ดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ทำคลิปเทียบชนสรุปให้อีกเช่นเคยนะครับ สองสูตรนะครับ หลักสิบงวดที่ผ่านมาชนเด่นเจ็ดนะครับ ส่วนหลักหน่วยครับ ก็ชนเด่นเจ็ดนะครับ แต่เลขที่มาคือ ตัวนี้คือตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ เลขแปดนะครับงวดที่แล้วไม่ได้เน้นให้นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ เข้าหลักหน่วยคือแปดครับ ส่วนสูตรวิ่งนะครับ สูตรนี้ ที่ผมเน้นคือสูตรนี้นะครับ วิ่งได้เลขเจ็ดนะครับ สูตรตัวเดียวนะครับ สูตรวิ่งระยะยาว ก็ถูกเป็นสิบหกงวดนะครับ สูตรนี้เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันอีกทีนะครับ ใครตามแนวทางสูตรนี้อยู่มาดูนะครับ คลิปนี้ผมจะคำนวณให้ดูนะครับ งวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดินคือจะเป็นงวดที่ออกสองสองหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ มาลองวิเคราะห์ดูกันครับ ได้เก้าศูนย์หนึ่งออกสอง สองหนึ่งนะครับงวดที่สองได้สามสี่ห้าออกแปดสี่สาม นะครับจะมีบางงวดครับมาได้ถึงสองตัวเลยครับ งวดที่สามงวดนี้ครับออกแปดหกสามงวดที่สี่ครับ ได้เจ็ดแปดเก้าครับ งวดที่ห้าครับได้เก้าศูนย์หนึ่ง ผลออกเจ็ดเจ็ดเก้าต่อมางวดที่หกครับได้เก้าศูนย์หนึ่งออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ต่อมางวดที่เจ็ดงวดนี้ครับได้ห้าหกเจ็ดออกสามเจ็ดเจ็ดงวดที่แปดครับได้สองสามสี่ ผลออกแปดเก้าสี่ครับต่อมางวดที่เก้าครับได้สองสามสี่ออกห้าหกสามงวดที่สิบงวดได้เจ็ดแปดเก้าออกหกแปดเจ็ด งวดที่สิบเอ็ดได้เจ็ดแปดเก้าครับออกสองสองเจ็ดงวดที่สิบสองได้หกเจ็ดแปด ออกสามแปดแปด ต่อมางวดที่สิบสามครับได้เจ็ดแปดเก้าครับ ออกสามศูนย์เก้างวดที่สิบสี่ได้สองสามสี่ออกสามห้าสอง ต่อมาครับงวดที่สิบห้าครับ สูตรได้ศูนย์หนึ่งสองออกสามเก้าสองนะครับ งวดที่สิบหกสูตรนี้ได้หกเจ็ดแปดออกสองสี่หกครับ งวดที่สิบเจ็ดได้สองสามสี่ออกสามสองสี่งวดนี้มา ครบสามตัวครับ ต่อไปครับงวดที่สิบแปดงวดนี้ได้หนึ่งสองสามออกแปดห้าสอง งวดที่สิบเก้าครับได้สามสี่ห้าออกแปดหกห้าครับ ต่อมางวดที่ยี่สิบครับได้ห้าหกเจ็ดออกสามห้าหกงวดนี้ก็มาสองตัว นะครับ งวดที่ยี่สิบเอ็ดหกได้หกเจ็ดแปด ออกหกสี่หก งวดล่าสุดที่ผ่านมาได้หกเจ็ดแปด ผลออก เก้าเจ็ดแปดก็ยังมาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับถูกเป็น งวดที่ยี่สิบสอง เข้าเด่นตัวที่สามหมายหลักหน่วยครับ ดังนั้นคลิปนี้เป็นสูตรหลักหน่วยแบบสามตัว นะครับ ท่านผู้ชมที่ เพิ่งมาเห็นแนวทางสูตรนี้ผมก็จะคำนวณเทียบไปดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ เรามาลองวิเคราะห์ดูกันครับ ตำราสูตรนี้ครับ โดยใช้วิธีคิดดังนี้หลักแสนคูณสองบวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักหน่วยบน ขอไปครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองนำไปบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่อีกครั้งครับ สามบวกสองได้เท่ากับห้า ห้านำไปบวกกับเลขสี่ เป็นเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบหกสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบเก้า ในงวดนี้เป็นงวดแรกครับ ที่คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งออกสองสองหนึ่ง เข้าเรียนตัวที่สาม มาที่หลักหน่วยนะครับ เป็นงวดที่ศูนย์เริ่มเดินนะครับต่อไปครับงวดที่สอง วิธีคิดหลักแสนคูณสองบวกกับหลักหมื่นครับหลักพันบวกกันสองครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองแล้วบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่อีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมครับมาลองบวกดูครับสองบวก แปดได้เท่ากับสิบบวกสี่ สิบสี่ บวกหก ได้เท่ากับยี่สิบบวกสอง ยี่สิบสองบวกสาม เป็นยี่สิบห้าบวกเก้า สามสิบสี่ สามเก้า บวกเจ็ด สี่สิบหกบวกเจ็ดคงได้ห้าสิบสามตัดตัวนั้นออกไปครับเราจะใช้เฉพาะตัวท้ายครับ เลขเด่นตัวแรก ได้เลขสามบวกไปหนึ่งครับ ได้สี่แล้วก็บวกไปหนึ่งแต้มเป็นห้าครับ นี่คือ ผลคำนวณที่ได้ครับ งวดที่สอง ผลรางวัลออกแปดสี่สาม เข้าเด่นตัวแรกครับมาที่หลักหน่วย ต่อมาครับงวดที่สามเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ เราใช้ข้อมูลจากในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ สูตรนี้ครับหลักแสนคูณสองบวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้งบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่ครั้งครับ ทีนี้ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับนำสองบวกหกเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกหกเป็นยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ดบวกเก้า สามหกบวกแปด สี่ สิบสี่ ห้าสิบ ห้าสิบสี่ หกสิบเอ็ด งวดที่สามบวกกันได้หนึ่ง สอง สามครับ เลขที่ออกคือแปดหกสาม ต่อมาครับ สถิติงวดที่ห้า อ่าจะเป็นงวดที่สี่อันนี้จะเป็นสถิติสามงวดแรกนะครับ งวดที่ห้านะครับได้เจ็ดแปดเก้าออกสองศูนย์เก้านะครับ ต่อไปครับเราจะข้ามไปนะครับซึ่งผมจะมาคำนวณเทียบดูที่ สองงวดนี้นะครับ สองงวดที่ผ่านมา เราจะใช้ข้อมูลจากในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งคำนวณเพื่อหาเลขเด่นหลักหน่วยในงวดที่ออกหกสี่หกเรามาลองคำนวณดูครับ โดยจะใช้วิธีคิดดังนี้ครับหลักแสนคูณสองบวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้งบวกกับหลักหน่วย ครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สี่แล้วก็นำบวกด้วยเจ็ดคงที่อีกครั้งครับ หกคูณสองได้เท่าสิบสอง สองบวกหนึ่งได้เท่าสาม บวกหนึ่งเป็นสี่บวกสองเป็นหก แปด สิบ สิบเก้า ยี่สิบหก ได้หกเจ็ดแปดครับ งวดที่ยี่สิบเอ็ด ออกหกสี่หก เข้าเป็นตัวแรกเหมือนหลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับสถิติงวดล่าสุดที่ผ่านมาเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่อีกครั้งครับ นำเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบหก สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า สามหก สามเก้า สี่สิบหกงวดล่าสุดที่ผ่านมาก็ได้หกเจ็ดแปด ซึ่งสูตรนี้เลขติดมาสองตัวครับ เลขออกหก เก้า เจ็ด แปดสูตรได้หกเจ็ดแปด เลขที่นี้เข้าหลักหน่วยติดแปดครับก็ถูกเป็น งวดที่ยี่สิบสองนะครับ ใครตามแนวทางสูตรที่อยู่มาดูครับคลิปนี้เป็นแนวทางหลักหน่วยครับแบบสามตัวเป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรนี้วิธีคิดหลักแสนคูณสองครับบวกกับหลักหมื่นหลักพันบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สามบวกกับหลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือเจ็ด เรามาลองบวกดูครับหกบวกเจ็ดได้สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบห้าบวกหก สามสิบเอ็ด สามสิบหก บวกเจ็ดคงที่ได้เท่ากับสี่สิบสาม ตัวแรกงวดนี้ ได้เลขสามครับนำผู้เป็นหนึ่งได้เท่าสี่แล้วก็บวกเป็นหนึ่งได้ห้าครับ นี่คือผลคำนวณได้สำหรับงวดนี้ได้สาม สี่ ห้าครับ เป็นสูตรเดิมเป็นสูตรเดียวกับงวดที่ผ่านมานะครับ ได้หก เจ็ด แปด เข้าหนึ่งแปดมันหลักหน่วยนะครับถูกเป็นงวดที่ อ่ะยี่สิบสองงวดติดยังไม่ผิดนะสำหรับหลักหน่วยสูตรนี้นะครับ ใครจะตามแนวทางสูตรนี้ต่อก็แคปภาพหน้าจอกันไว้เลยนะครับ นี่คือของงวดใหม่ครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี้ครับได้สาม สี่ ห้านะครับ สำหรับงวดนี้ครับหลักหน่วยได้ สาม สี่ และห้าครับ แนวทางในคลิปนี้เป็นสูตรที่เข้าต่อจากในงวดที่ผ่านมาครับ งวดนี้ครับได้สาม สี่ ห้านะครับ ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาเห็นสูตรนี้ก็ลองพิจารณาครับได้สาม สี่ ห้าเป็นสูตรเก่าครับ ในคลิปนี้เป็นสถิติงวดที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยังมีสูตรหลักสิบแบบ สองตัว เดี๋ยวสูตรอันนั้นผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูนะครับ แนวทางคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ